ที่ไปรอบ
ไอ้เหี้ยมีคอปมาในบ้านสอง
ที่ไปรอบมาช้าก็ผมมา ผมเกิดละ
ไอสัตว์
สวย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 เจ๊สวย
อีกตัวนึงมีสองตัว
User joined your channel.
มา
ไฟมาสองตัวเฮียกูไม่ไหวนะ
บ้านสองบ้านหนึ่งตาย
ไฟมาเยอะไฟมาเยอะ
โอ้ยพี่อ่ะเวเดนอยู่หลังบ้านหนึ่งเวเดนอยู่หลังบ้านหนึ่ง สวย
จะตายเหรอ
เก็บดิสได้ไหม
ตาย
โอเค
ของโมบนหลังคานะมันน่าจะเก็บลงมาหรือเปล่าลองดูก่อน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเก็บดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หว่าซิกก่อน
สามแยกมา
หาซิกเลยโมหาซิกเลยเอ้ยซิกยิ่งอยู่ซิกยิ่งอยู่บนหลังคา
รถเราฝั่งเมืองอยู่บ้านของ
มีกระเป๋าลิสต์ป้าซันขอกระเป๋าลิสต์หน่อยดิโมเก็บไม่หมดอ่ะโมต้องใช้ลิสต์
นี่นะ ไม่มีว่ะโม
ได้แล้วได้แล้ว โมหาซิกไม่เจอว่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเจอ